สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องหอ Alone วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสไปช็อปนะคะทุกคนอารมณ์อยากมารีวิวนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆชอบดูคลิปที่เขาแบบว่าซื้อของมาจากห้างแล้วก็มารีวิวมากวันนี้นะคะ เราได้ไปซีคอนบางแคมานะคะ <laughs> เสียหายไปหลายบาทเลยทีเดียวนะคะทุกคนเป็นของ All Little Princess นะคะทุกคนเครื่องสำอางหรือว่าเป็นแบบว่าพวกของใช้เกี่ยวกับใบหน้าร่างกายคือแม่คือถ่ายทอด All Little Princess มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะชดาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสบู่จุดซ่อนเร้นนะคะ ทุกคนมันจะปรับค่า pH นะคะ ให้มันสมดุลกับร่างกายนะคะ ทุกคนมันทุกคนซึ่งกลิ่นหอมมาก ดมปุ๊บแล้วแบบว่าอุ้ยแม่หอมเอาเป็นตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน โดนจิตโดนใจด้วยกลิ่นนั่นเองกลิ่นหอมมาก คนก็จะมีวิตามิน B5 แล้วก็โพลีเอสเท็กซ์นะคะฉีดแบบผมหอมมากนี่นะคะเป็นครีมกันแดดนะคะทุกคนครีมกันแดด 50 PS นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่า body นะคะทุกคนมาใหม่เหมือนกันนะคะ คือต้องซื้อเพราะว่าตัวนี้คือผิวไม่ไหวแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นครีมกันแดดอันนี้ใช้มาตลอด ใช้มาประมาณอันนี้น่าจะขวดที่ 4 แล้วนะคะครีมกันแดด 50 PA บวกบวกนะคะ จริงๆมัน for men นะคะ แต่เราชอบทั้ง texture แล้วก็กลิ่นท้าย อันนี้เราได้มาเพราะว่ามันลด 50%นะคะ เป็นสเปรย์จักแร้นะคะ ทุกคนเป็น for men เหมือนกันวีนะคะ เออเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะ ทุกคนแต่เราชอบของที่เขาขายมาก เพราะว่าน่ารักมากนะคะ เป็นเทปลบความผิดแล้วก็เป็นเทปกาวนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้บอกแก้วเคยขายด้วยนะคะ ใช้ดีมาก ใครที่ชอบติด Post-it หรือว่าพวกโน้ตอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เทปชอบมาก อันนี้น่ารักมากนะคะ อันนี้ซื้อให้แม่กงนะคะทุกคนเพราะว่าน่ารักดีนะคะ เห็นแล้วนึกถึงแม่กง นี่นะคะก็จะเป็นแก้วน้ำดีไซน์มันสวยมาก ก็เลยซื้อมานะคะทุกคนเป็นแก้วแบบสี่เหลี่ยม ขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะคะ เพราะว่าจะห่อไปแบบนี้เลย ต่อไปอันนี้ สาวกสติกเกอร์อย่างเราก็คือยังอยู่อย่างนั้นนะแบบรูปคนนะคะ เป็นสติกเกอร์รูปคนก็เพราะว่าเวลาเอาไปตกแต่งหรือว่าเอาไปทำ storyboard หรืออะไร something อะคือมันจะง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นรูปคนเลย I just find many reasons to express this why I buy it so สวยมันน่ารัก get feel ปะคือมันของมันต้องมีกระดาษเลย วาย นี่นะคะ คือมันชอบตรงที่มันมีตัวอักษรให้ มันมีแบบ texture ของสติกเกอร์แบบ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย คือดีนี่ อันนี้ก็แบบ โดนมา เพราะว่ากลิ่นเหมือนกัน ก็ไม่เคยใช้ตัวแบบนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะหินน้ำหอมปรับอากาศตัวอย่างอะคือมันหอมจริงๆ เราก็เลยแบบว่าโปะมาเลยทุกคนกัน พอหยุดที่แปะจุกนะคะทุกคน อันนี้ขออนุญาตไม่เอาออกมาให้ดู เป็น scrub salt นะคะ ก็คือเป็นสครับเกลือนะคะ ห่างหายจากการใช้สครับมานานมาก แล้วก็กลับมาสครับอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผิวไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ cleansing balm นะคะ ตัวนี้คือห่างหายจากการใช้ cleansing balm มานานเหมือนกัน แต่ถ้าให้เลือกระหว่าง cleansing balm cleansing oil cleansing water เลือกอะไร cleansing balm มันทำความสะอาดง่าย 2 คือมันเร็ว แล้วอย่างสุดท้ายนี่เลย สวยมาก ถ้าคือ ดมมันก็หอม get feel ปะคืออันเนี้ยดีไซน์แหละแพ้เพราะกลิ่น บอก คือยืนตรงนั้นอะครึ่งชั่วโมงอะดมสลับ อ๋อมันจะมีสองสี สีดำกับสีเทา ดมสลับกันอยู่อย่างนั้นอะ เดี๋ยวให้ดูนะ และสีที่เราเลือกมาคือสีเทาค่ะ สวยมาก ดูสิ คือเอาไปตั้งตรงนี้ก็เก๋ ตั้งตรงนี้ก็ได้ ตั้งข้างหลังตรงนี้ก็ได้ คือมันสวยมาก คืออยากให้เก็บ อยากเก็บทุกสีเลยจริงๆ แต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า คือซื้อสีดำสีดำก็สวย สีขาวก็สวย สีเขียว ชาเขียวก็สวย คือมันจะมีสี่สีนี่แหละ อันนี้จะเป็นกลิ่นเกี่ยวกับหอมแบบบ้านน่าอยู่ Heal Home ก็คือเหมือนแบบว่า relax พอได้กลิ่นปุ๊บจะ relax เป็นกลิ่นที่ทำให้แบบว่าหลับดีด้วยนะคะของที่เราซื้อมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะเสียหายไปหลายบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ รู้สึกว่าโอเคมาก เพราะว่าหลายหลายวันมากหลายเดือนมากที่เราไม่ได้มาช็อปอะไรแบบนี้นะคะค่ะทุกคนยังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะมารีวิวของที่ซื้อจากที่ไหนหรือว่าไปไหนหรือว่าทำอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปอกแก้ว bye bye นะคะบ๊ายบาย ถูกต้องถูกต้อง